สวัสดีครับ พบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมนะครับกิตพลเดชวิสัยครับ หลายคนก็ติดตามข่าวมีการโยกย้ายนอกฤดูนะครับของกระทรวงมหาดไทย หลังจากที่คุณอนุทินชาญวีรกูล เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้ว ก็จะมีการจัดทัพ กันหรือเปล่าในการเอาคนของตัวเองมาเป็นใหญ่เป็นโตเอาคนของตัวเองมาเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งจะเกษียณ ในปีนี้ นะครับก็เป็นการจัดทัพเตรียมไว้หรือเปล่า หนึ่งในนั้นนะครับก็เป็นคนที่หลายคนชื่นชม วัดปฏิบัติของท่านนะ ท่านดังมากๆตอนที่เป็นผู้ว่าจังหวัดเลย นะครับผมก็คือผู้ว่าชัยวัฒน์ชื่นโกสุมครับ หลายคนบอกว่าผู้ว่าชัยวัฒน์ชื่นโกสุมนี่โดนการเมืองเล่นงานหรือเปล่า ว่าท่าน เป็นอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนอยู่ นะ การที่เป็นอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนมันก็ใหญ่กว่าผู้ว่าสิ อธิบดีต้องใหญ่กว่า นอปะ อย่างเช่นอธิบดี กรมการปกครองอย่างเงี้ย มันก็ต้องใหญ่กว่าผู้ว่า ใช่ปะอธิบดีมันก็ต้องใหญ่กว่าแล้วเพราะมันดูแลทั้งประเทศไงผู้ว่าดูแลแค่จังหวัด แต่อยู่ๆวันดีคืนดีหรือวันร้ายคืนร้ายก็ไม่รู้ ก็ย้าย จากอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนไปเป็นผู้ว่าโคราชครับ <laughs> นั่นแหละครับก็เลย มีคนพูดถึงมีคนกล่าวขวัญถึงในเรื่องนี้ กลายเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันยกใหญ่เลยทีเดียวแต่จริงๆแล้วนะครับปลัดกระทรวงก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าคุยกับผู้ว่าชัยวัฒน์แล้ว ผู้ว่าชัยวัฒน์อยากจะไปอยู่ที่โคราช เต็มใจ เพราะว่าเมียเป็นคนโคราช ก็เลยจะไปอยู่โคราชไม่ได้มีปัญหาอะไร นั่นแหละครับนี่เป็น ออกจากปากของ ปลัดกระทรวงมหาดไทยครับผม นั่นแหละ นะ หลายคนก็บอกว่าโดนลดตำแหน่ง หลายคนก็บอกว่าไปขวางเส้นทาง สู่เก้าอี้ปลัดกระทรวงมหาดไทย ของคนของรัฐมนตรี เพราะว่าถ้าผู้ว่ายังเป็นอธิบดีต่อไป ก็มีสิทธิ์ ที่จะชอบทำได้เป็น ปลัดกระทรวง จริงๆแล้วไม่จริงหรอกครับผมบอกไม่จริงนะ จริง เป็นอธิบดีก็ไม่จำเป็นต้องเป็นปลัดกระทรวงอะจริงๆถ้าเขาไม่เอามันก็ไม่ได้เป็นอะ เข้าใจปะ ไม่ใช่หรอก มันต้องมีเรื่องอะไรรับลมคมในมากกว่านั้น อันนี้พอดีเราไม่รู้ ไม่รู้ว่าตอนผู้ว่าเป็นอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนแล้วผลงานไม่เข้าตารัฐมนตรีหรือเปล่า ฮะไม่เข้าตาเปล่า ฝีมือไม่มีหรือเปล่า หรือมี การคอร์รัปชันหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ไงเราเป็นคนนอกเราก็พูดกันไปก็ว่ากันไป นะครับผมผู้ว่าชัยวัฒน์นี่ คนรู้จัก กันตอนที่เป็นผู้ว่า เลยนะครับเพราะแกจะขี่จักรยานไปนู่นไปนี่ใช้ชีวิตติดดิน จนเป็นภาพจำของคนจังหวัดเลย ขี่จักรยานไปก็ทักคนนู้นทักคนนี้ไป นะครับผม แล้วก็ มาเป็นผู้ว่าปทุมก็เช่นเดียวกัน ตอนช่วงโควิดนะครับแกก็ เงินเดือน3 เดือนก็ยกให้ ไอคนที่จัดการโควิดที่ปทุม นะ แล้วก็ทำงานแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย นะ ตอนอยู่จังหวัดเลยก็เอาเงินไปถ่ายเครื่องมือการเกษตรจากโรงจำนำ เอาไปให้ เกษตรกร แน่นั่นเป็นภาพจำ ของผู้ว่าชัยวัฒน์ครับ ตอนเด็กๆนะครับเป็นคนยากจนลำบากถีบสามล้อรับจ้างหาเงินช่วยพ่อแม่ส่งตัวเองเรียน จนจอบสอบเทียบม.3 ได้ นะ แล้วก็ จบปริญญาโท จุฬา น่าจะจบปริญญาตรีปริญญาโทจุฬานะ แล้วก็จบแล้วก็ไปเป็นปลัดอำเภอ ที่อำเภอโพนพิสัยหนองคาย แล้วก็มาเป็น ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็ไปเป็นหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ไปเป็นรองผู้ว่าโคราช อ๋อนี่ได้กลับถิ่นเดิมนี่หว่า แล้วก็มาเป็นรองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็เป็นที่ปรึกษา ด้านการปกครองสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ไปเป็นผู้ว่าราชบุรี แล้วก็มาเป็นผู้ว่าจังหวัดเลย แล้วก็ไปเป็นผู้ว่าจังหวัดปทุม แล้วก็เป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ไป เป็นอธิบดีกรมพัฒนาชุมชน แล้วก็ ไปเป็นผู้ว่าโคราช อ้าวตอนเป็นรองปลัดมหาดไทย แล้วก็มาเป็นอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนอันนั้นไม่ลดชั้นเหรอวะลดเหรอวะลดเปล่าวะ รองปลัดมันก็ใหญ่นะวะอันนั้นก็ถือว่าไม่ลดนะครับผม โอเค นั่นแหละ แล้วก็มาอยู่ที่โคราช ผมก็ว่าไม่เป็นไรหรอกครับก็มาถึงสุดทางนะและเป็นผู้ว่าจังหวัดใหญ่ด้วย เฉพาะเดินทางไปเยี่ยมเยียนแต่ละอำเภอนะ ก็แทบจะหมดเวลา ราชการแล้วนะ ยังไม่ถึงแต่ละตำบลด้วยนะเพราะมันใหญ่มากๆโคราชเนี่ยมันแบ่งได้เป็น 4-5 จังหวัดนะจะบอกให้ ใหญ่จริงๆแล้วงบประมาณเยอะมากๆ ก็โอเคครับเป็นผู้ว่าโคราชก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร ดีกว่าย้ายจากอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนไปเป็นผู้ว่าแม่ฮ่องสอนอย่างเงี้ยโอ้ไม่ได้นะ มันตรงโคราชนี่ก็โอเคแล้วนะ ก็พอละเพราะว่าพอเกษียณอายุราชการแม่งเท่ากันหมด จะเป็นนักการภารโรงจะเป็นเสมียน จะเป็นหัวหน้าส่วนอะไรก็เท่ากันหมด เป็นข้าราชการบำนาญ นะ เท่ากันหมดแล้วครับนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรหรอกครับมันก็อยู่ที่บุญมาวาสนาส่ง อย่างไรก็ตามขอให้รับราชการไปจนถึงวันสุดท้าย โดยไม่โดนคดีไม่โดนไล่ออก ก็ถือว่ามีบุญแล้วนะครับผม แล้วหลังจากนั้นทิศทางชีวิตต่อไปค่อยว่ากันไปในการเกษียณอายุราชการแล้วผมถือว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ อีกครั้งหนึ่ง นะครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม นะเวลาเสพข่าวแล้วก็อย่าไปอินกับข่าวมันมากมายเพราะเราไม่ค่อยรู้อะไรลึกๆหรอกมันมีอะไรภายในมีอะไรที่เราไม่รู้เยอะแยะ มากมาย เราก็อย่าเพิ่งไปปักใจอย่าเพิ่งไปเชื่อ สื่อ ให้มากนักฟังหูไว้หู ก็แล้วกันครับผม มาซื้อหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือเล่มนี้ผมตั้งใจเขียนมากๆแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆจริงๆรวมเรื่องราวของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ทั้งหมดครบกระบวนเลย เล่มละ290 บาทครับเงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดนะครับผม ติดต่อผมมาได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน นะครับผม อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย หนึ่งในนั้น ก็คือกระถางครับ กระถางแคนตัสครับ ซึ่งเป็นกระถาง handmade คนทำนี่ตั้งใจอย่างมากเลยใช้เวลาร่วม3 ชั่วโมงกว่าจะได้1ใบครับขายใบละ220 บาทเท่านั้นเองนะครับช่วยสนับสนุนช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับขอบคุณมากขอบคุณจริงๆครับขอท่านมีความสุขมากๆนะครับและขอให้ พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้